สามคำนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ เรื่องของ Burnout Bore out Bow out เป็น สาม ภาวะที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีความแตกต่างกันยังไง ส่วนตัวเราเองก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเคยได้ยินที่แบบบ่อยๆเลยก็คือเรื่องของภาวะ Burnout ใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอกับภาวะ Burnout นะ คือเราอาจจะเป็น Bore out ที่เป็นความเบื่อเบื่อเหนื่อยๆไปวันๆแบบงานน้อยเกินไปอะไรเงี้ย Bow out นี่ก็คือเป็นเลเวลขั้นสุดเลย ไม่รู้ว่าเกินเยียวยาไหม ก็ลองดูใน ebook ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ได้นะคะ จะได้รู้ว่า สามภาวะนี้แตกต่างกันยังไง แล้วเราก็มี worksheet ให้ทำกันด้วย แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่รู้สึกเหนื่อยๆ เบื่อๆ เซ็งๆ รู้สึกว่าโลกนี้เหมือนแทบจะพังลงมาหรือยังไงกับชีวิตการทำงาน ฝากกดติดตาม กดลิงก์รีวิวโปรไฟล์หน้าช่อง แล้วก็มาเป็นเพื่อนกันใน ไลน์ Official ได้นะคะ กับคุณออย softskill ค่ะ